ต่อมาเลยกุ๊บกิ๊บนี่ต่อเลยใช่ใช่
อ๋อต่อเลยใช่ไหม คือจะบอกว่าเดี๋ยวก่อนจะไปกุ๊บกิ๊บเนี่ยมีภาพไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าอ่ะ
ครับ เออมันยังไง
เหมือนแบบคนทำบิลบอร์ดแล้วก็ Happy Birthday
อ่า
เมพิชชนาธ
ครับ
คือส่งมาก็เลยไม่รู้ว่าเขาตัดต่อภาพหรือว่าแบบซื้อบิลบอร์ดจริง
คือซื้อบิลบอร์ด Happy Birthday ให้กับคุณเมย์กับวันคล้ายวันเกิดในวันนี้
ๆอ๋อ ก็นั่นน่ะสิ
ผมมองไม่ใช่เรื่องแปลก
ใช่ไหม
ผมว่ามีอ่ะต้องมีคนที่กล้าทุ่มทุนขนาดนั้นอยู่แล้วแล้วมันเซอร์ไพรส์มันดูอลังไง
ใช่ไหม
แล้วแบบแนวผมว่าแนวคุณเมย์ก็น่าจะชอบใช่ไหมฮะ
ต้องจัดใหญ่ ส่วนคู่นี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นว่าที่คู่รักคือใช่แหละแต่ยังไม่เปิดปากแค่นั้นเอง
เออ นี่ลองดูน่ารักมาก
<laughs>
ก็ยังไม่บอกไม่บอกเดี๋ยวผู้ชายได้ใจบอกแล้วไม่บอก ก็ทำดีต่อไปค่ะ พี่กิฟต์ค่ะมี สวยมาก สวยสิสวยอ่ะ สวยค่ะพี่แต้วคือถ้า
เอาละนะครับเสียงสัมภาษณ์แบ๊วๆนะครับของนางร้ายหลังน้ำอัดลมน้องกุ๊บกิ๊บสมนทิพย์นะครับผมที่ยังไม่ระบุสถานะกับบี้นะครับนักร้องนักแสดงที่พ่วงท้ายว่าที่คนรักของเธอก่อนหน้านี้นะครับก็ส่งดอกไม้ข้ามประเทศไปให้ฝ่ายชายนะครับผม และที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณเขาบอกทันทีที่คุณบี้เนี่ย landing ถึงเมืองไทยปุ๊บนะเจ้าตัวนะฮะรีบนำรองเท้าผ้าใบยี่ห้อสุดฮิตนะครับ ที่หอบข้ามน้ำข้ามทะเลมาฝากเธอจากญี่ปุ่นนะครับและทั้งคู่ก็ใส่รองเท้ากันแบบฟุ้งฟลิงนะฮะหวานขนาดนี้อยากจะรู้ว่าอย่างนี้เรียกว่าหวานใจได้หรือยังครับ
คือไม่ต้องเรียกว่าหวานใจดีกรีความหวานก็เกินหน้าเกินตา
เสียง
โดยเฉพาะแบบคนที่แต่งงานแล้วอย่างฉันบอกเลยว่าโอ๊ยมันเป็นอะไรที่
ทำไมล่ะทีสามีเลิกปฏิบัติแล้วเหรอ
น่ารักมาก โอ้โห เจอหน้ากันยังน้อยเลย
โอ้ตายละโอเคเดี๋ยว
ของขึ้น คูดาว <laughs>
โอ้